สืบนครบาลเปิดปฏิบัติการทลายรังปลวกบอสจีนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมารถขสมกนำทัพบุกตึกดังย่านห้วยขวาง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำรวจชุดสืบนครบาลและฝ่ายสืบสวนสน.สุทธิสารกว่า ห้าสิบ นาย เปิดปฏิบัติการทลายรังปลวกบอสจีนย่านห้วยขวาง โดยนำหมายค้นศาลอาญาเข้าตรวจค้นอาคารแห่งหนึ่งบนถนนรัชดาภิเษกสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าที่ตำรวจชุด พี ซี ที บุกไปจับกุมชายชาวต่างชาติ สอง คน ซึ่งเป็นบอสแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในตึก ยี่สิบห้า ชั้นฝั่งปอยเปต โดยจับกุมได้ที่หมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งย่านรัชดาภิเษก พร้อมยึดทรัพย์สินได้ประมาณ สิบห้า ล้านบาทต่อมาเจ้าที่ตำรวจจากประเทศจีนมาร่วมสืบสวนขยายผลกระทั่งพบกระเป๋าวอลเล็ตลับ จนนำไปสู่การอายัดเงินได้อีก แปดสิบสี่ ล้านบาท และยังพบหลักฐานว่าทั้งสองบอสพัวพันกับการเป็นธุระจัดหาคนไปยังพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้าน โดยบอสจีนทั้งสองคนยังเป็นเจ้าของบริษัทภายในประเทศไทย ซึ่งเป็นบริษัทที่เปิดมาเพื่อใช้ขโมยข้อมูลส่วนบุคคล นำไปขายให้กับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยตรวจพบว่ามีข้อมูลบุคคลรั่วไหลไปแล้วกว่า แปดหมื่นแปดพัน ราย โดยใช้บริษัทอำพราง ให้ประชาชนโอนเงินเข้ามาลุ้นชิงของรางวัล แต่แท้จริงแล้วเป็นการหลอกลวงเอาทั้งเงิน และข้อมูลจากประชาชน ซึ่งเจ้าที่ตำรวจชุด พี ซี ที ได้พบพยานหลักฐานสำคัญ ว่ารังปลวกดังกล่าวมีออฟฟิศตั้งอยู่ภายในตึกสำนักงานชื่อดังย่านห้วยขวาง จึงนำมาสู่ปฏิบัติการทลายรังปลวกบอสจีนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในวันนี้